มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะหนึ่งปีผ่านไป ตลอดปีที่ผ่านมาฮันเซนใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกวิชากายหยก เขาต้องการจะพัฒนาไปสู่ระดับดยุคให้เร็วที่สุด เพราะมันจะทำให้เขาสามารถดูดซับยีน xenogenic ระดับดยุคได้ และด้วยยีนระดับดยุคทั้งหนึ่งร้อยเขาก็จะเพิ่มระดับวิชาอื่นได้ง่ายยิ่งขึ้น และตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาฮันเซนก็ยังหาข้ออ้างที่จะพาพวกพ้องจาก God Sanctuary มาที่ดาวปราคาสำหรับมนุษย์เขาได้พาหนิงเกียหลินเฟิง ทั้งเตียงหลิวซินเสวียน ควีน จีชิง และหานเหยียน มันยังมี monster ขั้นสุดยอดและสปิริตอีกด้วย ดาวปราคาอาจจะมีทรัพยากรระดับสูงไม่มากนัก แต่มันก็มี xenogenic ระดับต่ำอาศัยอยู่มากมาย หลังจากที่เขาพาคนอื่นๆมาที่จักรวาลจีโน่ การจะช่วยให้เขาวิวัฒนาการสู่ระดับมาควิสก็ถือเป็นเรื่องง่าย ร่างกายขั้นสุดยอดของทุกคนแตกต่างกันออกไป ดังนั้นประสบการณ์ส่วนตัวของฮันเซนอาจจะไม่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคน พวกเขาทุกคนต้องค้นหาเส้นทางของตนเองฮันเซนแค่มอบโอกาสที่จะทำแบบนั้นให้กับพวกเขาเท่านั้น ที่ฮันเซนพาผู้คนมาเป็นจำนวนมากก็เพราะเขารู้ว่าเผ่าพันธุ์ชั้นสูงของจักรวาลจีโน่ทรงพลังถึงขนาดไหน และมันก็มีฝ่ายที่มีอำนาจมากมายภายในจักรวาลจีโน่ กลุ่มยางประสาทนภา ดากอนและเดสทรอยเออร์ไม่ใช่กลุ่มที่จะประมาทได้ พวกเขาต่างก็เป็นฝ่ายที่มีอำนาจแข็งแกร่งกันทั้งนั้น แม้แต่คงเฟยที่เป็นระดับเทพเจ้าก็ยังต้องจ่ายด้วยราคาสูงเพื่อจะโค่นล้มเผ่าเฟเธอร์ พวกเขาไม่ได้ติดอันดับหนึ่งในร้อยด้วยซ้ำ แถมเฟเธอร์ก็ยังไม่มีใครเป็นระดับเทพเจ้า ฮันเซนจึงรู้ว่าจำเป็นต้องมียอดฝีมือเป็นจำนวนมากถ้าในอนาคตเขาต้องการจะจุดดวงไฟภายในจีโน่ฮอลล์ แถมมันไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงเรื่องความภักดีของพวกเขา เพราะภายในสหพันธ์พวกเขาทุกคนเป็นพันธมิตรกัน และฮันเซนก็รู้จักพวกเขาเป็นการส่วนตัว แม้แต่สปิริตและ monster ที่เขาพามาก็ไม่ต้องการจะทรยศพวกเขา แต่ถึงอย่างนั้นฮันเซนก็เตรียมมาตรการป้องกันเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเผื่อมีใครบางคนพยายามจะทรยศพวกเขาจริงๆ น้องสาวของฮันเซนหานเหยียนมีพรสวรรค์สูงมากๆ เธอเกือบจะเหมือนฮันเซนในหลายๆเรื่องแต่การพัฒนาพลังของเธอต่างออกไป นั่นเพราะว่าเธอฝึกวิชาจำลองนภาและวิชาอาชูรา เส้นทางของเธอจึงต่างไปจากเขาฮันเซนรู้ว่าร่างกายขั้นสุดยอดของเธอถูกเรียกว่าราชาปลดปล่อยนภา มันแตกต่างไปจากร่างราชาสปิริตขั้นสุดยอดของฮันเซน น้อยคนนักที่จะมีร่างกายขั้นสุดยอดที่เหมือนกับคนอื่น การฝึกของแต่ละคนจึงต่างกันออกไปตามร่างกายขั้นสุดยอดของพวกเขา ความแตกต่างของบางอย่างอาจจะเห็นได้ชัดขณะที่บางอย่างอาจจะใช้เวลาหลายปีกว่าที่จะเผยออกมา แต่โดยปกติแล้วร่างกายขั้นสุดยอดของแต่ละคนจะเป็นความลับ และฮันเซนแค่ถามฮันเหยียนเกี่ยวกับร่างกายของเธอ เพราะเธอเป็นน้องสาวของเขา เขาไม่ได้ถามชื่อหรือรายละเอียดของร่างกายคนอื่น แต่มนุษย์ทุกคนที่ฮันเซนพามาต่างก็เป็นอัจฉริยะ ด้วยร่างกายขั้นสุดยอด พรสวรรค์ของพวกเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนของเผ่าพันธุ์ชั้นสูง นั่นหมายความว่าพวกเขาจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่เป็นจำนวนมากบนดาวปราคา หลายคนที่เขาพามาวิวัฒนาเป็นระดับเอินได้สำเร็จในเวลาเพียงแค่หนึ่งปี นอกจากจีชิงและหานเหยียนแล้ว คนอื่นอยากจะออกไปท่องในจักรวาลจีโน่และนี่ก็เป็นบางสิ่งที่ฮันเซนเห็นด้วย พวกเขาทุกคนต้องการสิ่งที่แตกต่างกันสำหรับชีวิตของพวกเขา และมันก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจำเป็นต้องมีคนคอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา ดาวอุปราคามีแต่จะจำกัดความก้าวหน้าของพวกเขา พวกเขาจำเป็นต้องท่องไปในจักรวาลจีโน่และหาทรัพยากรด้วยตนเอง ถ้าพวกเขาต้องการจะเติบโตจริงๆ แต่ทว่าฮันเซนไม่ต้องการให้หานเหยียนออกไปท่องโลกตามลำพัง เธอขอให้เขาปล่อยเธอออกไปซ้ำๆ แต่เขาก็ห้ามเธอไว้ เพราะถ้ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอพ่อแม่ของฮันเซนก็คงจะฆ่าเขาแน่ แต่หานเหยียนไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆ และในที่สุดฮันเซนก็ต้องยอมเธอและบอกว่าจะแนะนำเธอให้กับทางปราสาทนภา อย่างน้อยเธอก็ยอมรับในเรื่องนั้น จีชิงเป็นลูกพี่ลูกน้องของจีเหยียนหลัน ด้วยเหตุนั้นเธอก็เป็นญาติพี่น้องของฮันเซนด้วยเช่นกัน และตระกูลจีก็ให้ความสนใจกับเธออย่างมาก จีเหยียนหลันบอกให้ฮันเซนดูแลเธอให้ดีเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงไม่ให้เธอออกไปท่องโลกภายนอกตามลำพังเพื่อขจัดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น โชคดีที่จีชิงไม่ได้อยากออกไปท่องโลกภายนอกเหมือนกับคนอื่น ในตอนที่ฮันเซนพูดเรื่องนั้นเธอก็ยิ้มขึ้นมาให้กับเขา ฉันจะต้องอยู่ข้างๆคุณและคอยจับตาดูคุณแทนเหยียนหลัน ไม่อย่างนั้นใครจะรู้ว่าคุณไปทำอะไรตามลำพังในจักรวาลจีโน่แห่งนี้ ถ้าเป็นเรื่องบางอย่างที่เลวร้าย ฉันก็จะรู้สึกแย่แทนเหยียนหลัน ฉันมีเป่าเอ๋อเป็นสายลับคนนึงแล้ว ฉันจะกล้าทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมได้ยังไง ฮันเซนรูปใบหน้าของเป่าเอ๋อ คุณไม่กล้าอย่างนั้นหรอ นั่นหมายความว่าคุณคิดเกี่ยวกับมัน จีชิงยิ้มให้กับฮันเซน ฮันเซนยักไหล่ เธอมาอยู่ที่นี่แล้ว และเธอจะกลับไปไม่ได้อีก ถึงแม้ฉันจะมีความคิดอย่างนั้นจริง เธอก็บอกเหยียนหรันไม่ได้อยู่ดี จีชิงดูประหลาดใจและฮันเซนก็เดินจากไป ฮันเซนไปที่ตำหนักเย็นเพื่อเฝ้าประตูอย่างที่ทำเป็นประจำ เขามองเห็นลูกอ๊อดค่อยๆกลายเป็นคางคกน้อย พวกมันดูดซับพลังจากพระจันทร์ที่ปลดปล่อยออกมาโดยคางคกระดับเทพเจ้า ซึ่งฮันเซนค่อนข้างอิจฉาคางคกระดับเทพเจ้า มันสามารถใช้พลังของมันเพื่อสร้างพระจันทร์ขึ้นมาเพื่อเพิ่มระดับลูกๆของมัน แต่ฮันเซนไม่สามารถทำแบบนั้นได้ นางฟ้าและจิ้งจอกสีเงินกลายเป็นระดับมาควิสเรียบร้อยแล้ว ถ้าพวกเขาไม่สามารถหาสถานที่ที่มีทรัพยากรระดับสูงได้ มันก็เป็นเรื่องยากที่พวกเขาจะเพิ่มระดับขึ้น ในจักรวาลจีโน่ตราบใดที่คนคนหนึ่งยังไปไม่ถึงระดับราชัน คนคนนั้นก็ยังไม่ถือว่าเป็นคนที่แข็งแกร่ง นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เซี่ยซึงและหนิงเวียออกไปท่องโลกอยู่บ่อยๆ ยอดฝีมือระดับราชันคือพลังที่แท้จริงของจักรวาลจีโน่ ขณะที่แสงจันทร์ส่องลงมาที่คางคกทารก ฮันเซนก็วางแผ่นหยกผู้พิทักษ์ตำหนักเย็นลงแล้วเดินออกจากระเบียงหินเพื่ออาบพลังจากแสงจันทร์และพลังอันหนาวเย็น หลังจากที่ดูดซับพลังที่หนาวเย็นและพลังจากแสงจันทร์ได้หนึ่งปี ถึงกายหยกอาจจะยังไม่ถึงระดับดยุคแต่เขาก็เข้าใจเกี่ยวกับพลังน้ำแข็งและพลังจันทรามากขึ้น ตอนนี้เขายังคุ้นเคยกับความแข็งแกร่งของคางคกระดับเทพเจ้าตัวนี้อีกด้วย ตอนนี้แม้จะปราศจากการป้องกันจากแผ่นหยกผู้พิทักษ์ตำหนักเย็น ฮันเซนก็ไม่ถูกแช่แข็งโดยพลังอันหนาวเย็นของคางคกระดับเทพเจ้าอีกต่อไป แน่นอนว่ามันยังคงหนาวมาก แต่เขาก็สามารถทนต่อมันได้ มาควิสและดยุคทั่วๆไปไม่มีทางจะทนต่อความหนาวระดับนั้นได้เหมือนกับเขา ตลอดช่วงเวลาหนึ่งปีฮันเซนได้ดูดซับพลังน้ำแข็งและพลังจันทราจากคังคกระดับเทพเจ้าเข้าไปเป็นจำนวนมาก และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาสามารถต้านทานต่อพลังน้ำแข็งได้มาก และพลังของวิชากายหยกของเขาก็เชื่อมต่อกับเจ้าคังคกระดับเทพเจ้า พวกมันกลายเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกันอย่างมาก เจ้าคังคกระดับเทพเจ้าพ่นพระจันทร์ออกมาเหนือน้ำพุ หลังจากนั้นมันก็หันมามองที่ฮันเซน ความสนใจอย่างกระทันหันของมันทำให้ฮันเซนสะดุ้ง แต่เจ้าคังคกดูจะไม่ได้มีจิตมุ่งร้ายอะไร ความจริงแล้วมันดูประหลาดใจ หลังจากนั้นเจ้าคังคกก็หันกลับไปพ่นพลังจันทราออกมามากขึ้น เจ้าคังคกดูจะไม่รังเกียจตัวตนของเขานั่นทำให้ฮันเซนดีใจ เขาเดินเข้าไปใกล้กับน้ำตก เขาไม่ได้ตามพวกคังคกน้อยขึ้นไปข้างบน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ใกล้มากพอที่เขาจะดูดซับพลังจันทราและพลังอันหนาวเย็นได้มากขึ้น เจ้าคังคกระดับเทพเจ้าไม่ได้แสดงความต้องการจะเขี่ยฮันเซนไปให้พ้นๆเช่นกัน หลังเมื่อพระจันทร์หายไปแล้วเจ้าคังคกระดับเทพเจ้าก็พาคังคกน้อยลงมาในอ่างน้ำ พวกคังคกน้อยพากันขึ้นไปบนฝั่ง หลังจากนั้นพวกมันก็พากันตรงไปที่ถ้ำภายในบ้านหิน พวกมันเห็นฮันเซนยืนอยู่ด้านข้าง บางทีมันอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้มีแผ่นหยกผู้พิทักษ์ตำหนักเย็นอยู่ พวกคังคกน้อยจึงสัมผัสได้ตัวตนของเขาและเข้าไปหา คังคกน้อยมารวมตัวกันรอบๆฮันเซน ดูเหมือนพวกมันจะคิดว่าเขาเป็นพวกมัน ซึ่งนั่นทำให้ฮันเซนรู้สึกหดหู่ เขาคิดกับตนเอง ฉันไม่ใช่คังคกที่สกปรกซะหน่อย หลังจากนั้นฮันเซนก็ยังคงกลับมาเพื่อดูดซับพลังจันทราและพลังน้ำแข็งเดือนละสองครั้ง และเขาก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแผ่นหยกผู้พิทักษ์ตำหนักเย็นอีกแล้ว แถมเจ้าคังคกระดับเทพเจ้าก็ยังอนุญาตให้เขาตามพวกคังคกน้อยขึ้นไปบนน้ำตก นั่นทำให้วิชากายหยกของฮันเซนพัฒนาเร็วขึ้นอย่างมาก ในตอนแรกเขาคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาอีกหนึ่งปีกว่าจะพัฒนาสู่ระดับดยุค แต่ตอนนี้เขาเชื่อว่าถ้ายังคงดูดซับพลังจันทราและพลังอันหนาวเย็นต่อไปในระดับนี้ เขาจะกลายเป็นดยุคในอีกสามเดือน แต่เมื่อวิชากายหยกพัฒนาสู่ระดับดยุคแล้ว เขาก็ต้องเริ่มหาแหล่งทรัพยากรคุณภาพสูงสำหรับตัวเอง เขาไม่สามารถพึ่งพาดาวอุปราคาได้อีกต่อไป มันเป็นสถานที่ที่ดีสำหรับการเริ่มต้น แต่เขาจะไม่สามารถพัฒนาได้อย่างเต็มที่ถ้าติดแหงกอยู่ที่นี่ ในวันที่ สิบห้า ของเดือนเมื่อฮันเซนเสร็จจากการเฝ้าประตูตำหนักเย็น เขามีแผนจะเดินทางออกจากดาวเบสและกลับไปที่ดาวอุปราคา แต่เมื่อเข้าไปถึงปราสาทของอีซาพ่อบ้านชาวรีเบสสองคนรวมถึงดยุควิหกหิมะก็เดินเข้ามาหาเขา ฮันเซน ราชากงล้อจันทราอยากจะพบเจ้า ได้โปรดตามพวกเราไปที่ห้องประชุมฟูมูล หนึ่งในพ่อบ้านพูดด้วยสีหน้าที่ไร้ความรู้สึก ทำไมราชากงล้อถึงอยากจะพบกับข้า ฮันเซนถามพร้อมกับขมวดคิ้ว ห้องประชุมฟูมูลเป็นสถานที่สำหรับพูดคุยเรื่องที่มีความสำคัญต่อเผ่ารีเบส มีแค่ราชันของแนโรมูนเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปร่วมการประชุมได้ มันถือเป็นอะไรที่หาได้ยากที่ราชากงล้อจันทราจะเรียกมาควิสคนหนึ่งเข้าไปในห้องประชุมฟูมูล เมื่อไปถึงเจ้าจะได้รู้เอง พ่อบ้านอีกคนนึงพูด ฮันเซนมองไปที่ดยุควิหกหิมะท่าทางของเธอดูแปลกๆ และเธอก็ดูเคร่งครัดกว่าปกติ ฮันเซนไม่ได้พูดอะไรเขาแค่พยักหน้าให้กับเธอ ไปกันเถอะ ราชากงล้อจันทราและราชาคนอื่นกำลังรอเจ้าอยู่ พ่อบ้านพูดขึ้นมาด้วยความเร่งรีบ ฮันเซนตามพวกเขาไปที่ห้องประชุมฟูลมูลในระหว่างที่อยู่บนยาน ฮันเซนก็คิดกับตนเอง มันต้องมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับอีซาแน่ๆ ไม่อย่างนั้นมันก็ไม่มีทางที่เราจะถูกเรียกไปที่ห้องประชุมฟูลมูล ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเธอแล้วก็ ช่วงเวลาของเราในที่แห่งนี้ก็จะถึงการสิ้นสุด ฮันเซนรู้ว่าในบรรดาคนที่ครองอำนาจภายในแนโรมูน มีเพียงคนเดียวที่ชอบเขาซึ่งก็คือราชาแบล็กมูน ถึงแม้เขาจะเป็นลูกศิษย์ของอีซาก็ตามแต่ราชาคนอื่นๆไม่ได้ชื่นชอบเขามากนัก เพราะยังไงซะเขาก็ไม่ใช่คนเผ่ารีเบส แถมเขายังใช้ทรัพยากรของเผ่าไปเป็นจำนวนมาก มันถือเป็นเรื่องที่โชคดีแล้วที่รีเบสทุกคนไม่ได้รังเกียจเขาซะทีเดียว ถ้าฮันเซนสามารถฝึกฝนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เราราชันก็อาจจะมองเขาต่างออกไป แต่การเพิ่มระดับของฮันเซนต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมาก พวกเขาไม่คิดว่าฮันเซนจะไปถึงระดับราชันได้ด้วยซ้ำ ระดับเทพเจ้ายิ่งไม่ต้องพูดถึง นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่พวกเขาไม่มองฮันเซนสูงเกินไป สำหรับพวกเขาแล้วหน้าที่ผู้พิทักษ์ตำหนักเย็นที่ฮันเซนได้รับก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของข้อบกพร่อง ถ้าหน้าที่เดียวกันถูกมอบให้กับมาคริสคนอื่นที่มีพรสวรรค์แล้วก็ คนคนนั้นก็จะกลายเป็นดยุคหลังจากเวลาผ่านมาอย่างยาวนาน แต่ฮันเซนยังคงไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รับอะไรจากมันเลย ฮันเซนได้รับการหนุนหลังจากอีซา แต่ถ้าเธอไม่อยู่แล้วทางรีเบตก็ไม่คิดจะสูญเสียทรัพยากรจำนวนมากให้กับคนนอกอย่างเขา รีเบตยังคงเป็นฝ่ายที่เล็กเกินไป พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่เคยเป็นทาสมาก่อน พวกเขาไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์ที่จะเสียสละตนเองเพื่อคนนอกคนหนึ่ง มีเพียงแค่อีซาคนเดียวที่ยินดีช่วยเรา นี่เป็นอะไรที่น่าเสียดาย ฮันเซนระบายออกมาอย่างเงียบๆเขารู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในการเดินทางครั้งนี้ เมื่อฮันเซนไปถึงห้องประชุมฟูลมูลทุกคนก็นั่งรอบโต๊ะตัวใหญ่ที่อยู่ตรงกลาง ราชาเกือบทุกคนของเนโรมูนอยู่ที่นี่ ราชากงล้อจันทานั่งอยู่ตรงกลาง โดยที่มีราชาแบ็กมูน ราชาชาโด ราชาฟลาเวอร์ ราชาไนท์ริเวอร์ และราชาคนอื่นนั่งถัดจากเขา โต๊ะตรงกลางดูเหมือนกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว และขณะที่ฮันเซนเดินเข้าไปข้างใน ทุกคนก็หันมามองที่เขา คารวะราชาทุกท่าน หลังจากที่ฮันเซนโค้งคำนับต่อพวกเขาแต่ละคนแล้ว เขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆ ราชากงล้อจันทราถอนหายใจออกมาและพูดกับฮันเซน เมื่อวานทาง Extreme King ได้ส่งข่าวมาบอกพวกเรา อาจารย์ของเจ้าถูกฆ่าตายในระบบเคออส ไม่มีแม้แต่กระดูกของนางหลงเหลืออยู่ พวกเราจะสร้างสุสานขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติต่อนาง เจ้าเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวของนาง ดังนั้นมันมีหลายๆเรื่องที่พวกเราต้องร่วมมือกัน ข้าจะทำเท่าที่ทำได้ แต่ขอถามได้ไหมว่าอาจารย์ของข้าตายยังไง ฮันเซนโค้งคำนับเขารู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ความจริงแล้วอีซาเป็นศัตรูของฮันเซนเขาก็แค่เสแสร้งเป็นลูกศิษย์ของเธอเท่านั้น และอีซาเองก็ดูเหมือนจะยอมรับเขาเป็นลูกศิษย์ด้วยเหตุผลส่วนตัว ไม่ใช่ว่าเธอเป็นคนที่เห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นแต่อย่างใด แต่ในเวลาที่พวกเขาใช้ร่วมกันอีซาปฏิบัติกับเขาเป็นอย่างดี เธอมอบโอกาสมากมายให้กับเขา ถ้าไม่มีโอกาสพวกนั้นเขาก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นสิบสิบปีกว่าจะมาถึงจุดที่เขาอยู่ในตอนนี้ได้ ดังนั้นความรู้สึกที่เขามีต่ออีซาจึงเป็นอะไรที่ซับซ้อนอย่างมาก ตอนนี้เมื่อได้ยินว่าเธอตาย เขาก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกอย่างไร จากคำกล่าวของทูตจาก Extreme King นางเข้าร่วมการต่อสู้กับซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าและถูกมันกลืนกินเข้าไป ราชากงล้อจันทราพูดพร้อมกับถอนหายใจออกมา การถอนหายใจของราชากงล้อจันทราไม่ใช่การเสแสร้ง มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่รีเบสจะให้กำเนิดนักสู้ระดับครึ่งเทพขึ้นมา และอีซาก็เป็นความหวังของเผ่าที่จะได้รับเป็นระดับเทพเจ้าเต็มตัว ความตายของอีซาถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของเผ่ารีเบส แต่ถ้าอีซาไม่ได้ไปที่ Extreme King เธอก็จะกลายเป็นระดับเทพเจ้าไม่ได้ ถ้าเธอยังอยู่ในแนโรมูน เธอก็จะเป็นครึ่งเทพไปตลอดกาลสำหรับคนอย่างอีซาแล้วการหยุดคิวแค่นั้นเป็นอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตาย ฮันเซนยังคงนิ่งเงียบหลังจากที่ได้ยินเกี่ยวกับความตายของเธอ การถูกซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าฆ่าตายโดยไม่มีแม้แต่กระดูกเหลือทิ้งเอาไว้นั้น เป็นการจากไปที่หมดจด นั่นเป็นบางสิ่งที่เหมือนกับสไตล์ของเธอ เมื่อราชากงล้อจันทราเงียบไปราชาไนท์ริเวอร์ก็พูดขึ้นมา หลังจากที่จัดการเรื่องสุสานของราชินีแห่งมีดเสร็จแล้ว มันมีบางสิ่งที่เจ้าจำเป็นต้องทำ เจ้าเป็นลูกศิษย์เพียงคนเดียวของนาง ดังนั้นมันมีเรื่องมรดกที่เจ้าจะสืบทอดต่อ ข้าจะยืนยันพวกมันในภายหลังและมอบพวกมันให้กับเจ้า ฮันเซนรู้ว่านี่เป็นเรื่องหลักที่เขาถูกเรียกมา เขาไม่รู้ว่ามรดกมากขนาดไหนที่รีเบสยินดีจะทิ้งเอาไว้ให้กับเขา ฮันเซนรู้ว่าไม่สามารถพูดอะไรในเรื่องนี้ได้ เพราะราชาไนท์ริเวอร์ไม่ต้องการจะมอบอะไรที่มีค่าให้กับเขาอย่างแน่นอน และมันก็เป็นการตัดสินใจฝ่ายเดียว แต่ฮันเซนก็คาดเอาไว้แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไร เขาแค่ฟังสิ่งที่เขาถูกบอก หลังจากนั้นเขาก็เดินออกจากห้องประชุมฟูลมูนไป Extreme King ได้ส่งรางวัลที่อีซาได้รับจากการเข้าร่วมการต่อสู้ เราควรจะมอบมันให้กับฮันเซน ราชาแบ็กมูนพูด แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบราชาไนท์ริเวอร์ก็พูดแทรกขึ้นมา ฮันเซนไม่ใช่รีเบส เจ้าลืมไปแล้วเหรอ เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับมันไป พวกเราได้ตกลงเรื่องนี้กันเรียบร้อยแล้ว อย่าได้พูดอะไรอีก ราชาไนท์ริเวอร์พูดอย่างหนักแน่น จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ